สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เหรียญที่ท่านอยู่ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นเหรียญของ พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหา จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้านะครับรัชกาลที่ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปของ รัชกาลที่ห้านะครับ เดี๋ยวให้ผมไปดูใกล้ๆนะครับ เป็นเหรียญ มันมันวาวนะครับ ครับสีทองนะครับสวยสีทองเหลืองอร่ามนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ นะครับที่ ด้านหลังจะมีคำ จารึกไว้ว่าที่ที่ระลึกนะครับ สร้าง พระบรมราชานุสาวรีย์ รห้านะครับที่ระลึกสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์รห้า จังหวัดอ่างทอง นะครับ จังหวัดอ่างทอง ด้านหลังจะมี พระ สมเด็จ เกศไชโยนะครับพระสมเด็จเกศไชโยนะครับ วัดเกศไชโย ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นปีที่ สร้างเหรียญและปลุกเสกนี้เหรียญนี้นะครับนะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆอีกทีนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยสดงดงามมากนะครับ เป็นเหรียญใหม่นะครับยังไม่ผ่าน การใช้งานเลยนะครับ นะครับ เจ้าของเก็บไว้บูชาอย่างเดียวนะครับ วันนี้ผมขอจบการบรรยาย ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอท่านผู้ชม เจอในหน้าที่การงาน ในการทำมาค้าขาย ในกรอบในการประกอบสัมมาอาชีวะชอบนะครับ ขอให้มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับสวัสดีครับ